กระเพาะ
13 ปีก็จะจ้อยนึง เออสม
มันก็กินยากระเพาะเจ็บกระเพาะแน่เป็นแนวมะคลังแน่
นิ่วมาคลังเพิ่นเฮ็ดได้บ่ต้องไปปาดบ่เพิ่นว่า
โดย บ่มีเงินเด้ปาดน่ะบ่าวเอ้ย
เออ
บ่ผัวเฒ่าได้ละ 70โดย
ผัวเจ้าได้70 ปีเลย คือเอาผัวเฒ่าแท้
<laughs> เพราะรักผู้จักผู้ชะแนนน่ะบ่าว
เออเมีย30ปลายผัว70 คือโหดแท้สมองลูก
โดย ผัวมาจะเห็นบ่ได้
เป็นได้จังไปเจอกันแบบใดนั่น
ข้อยก็บ่รู้จักคือกัน
เออวาสนา
เห็นวัฒนานะ โดย
อยู่ในบ้านนี่บ่แล้วก็ได้
บ่บ้านพุ่นคุ้มข้างพุ่น พ่อก็ตายหมดแล้วแม่ก็ตายหมดแล้ว
อยู่คุ้มคัง
โดย
เอาอยู่คุกผู้
บ่เออแม่นอยู่พุ่น
เอา แล้วออกจากคุกแล้วมาเจอกันใช่บ่
โดย
โอ้ย <laughs> สร้างว่าแท้ แล้วไปฮักไปมักกันตอนไหนคือเอากันเลยป่ะนี่
ข้อยก็บ่รู้จักคือกันน่ะวัฒนาแล้ว
อ๋อ ไปเจอกันแล้ว นั่นเลยเนาะเอ้
เอาเลย
ยพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็ชุงชานเขาลูกคำพา
สงสารเพิ่น
โดย
โอ้ยกระบะกระเบาะเลย
พ่อแม่ก็บ่มีพ่อก็ตายหมด
อ่า อ่าอ่าอ่า
ลูกกำพร้า
อ่า
ได้แต่อ้ายผู้เดียวอ้าย้
โอ
น้องก็ตาย
โดย
อยู่ช่องคนเข้าชื่อ
ก็เลยอีตน
เออต้นเขา
เรียกมาเป็นผัวซะ
เอามาเลย
<laughs> ปาโตพี่น้องเอ้ย กกมะฮุงนี่ตั้งแต่ข้าวอีปุ้ยปุ้ยพุ่นจังเนาะ จักปีแล้วนี่น่ะ
ได้แล้ว4 ปี
โอ้มันบ่แม่นดอกข้อยว่า4 ปีมันสิซ้ำนี้
ปีเบิ่งมันยาวลงเถอะ
<laughs> ยาว <laughs> นี่สิ10 ปีแล้วบ่จัก โอ
4 ปี้ 3 ปีนั่นแหละ
โอ้โหดโพพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แปลลายรวดลาย
เออสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่เตียงก็มาหาทางเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะเป็นญาติพี่น้องกับน้องวัน ว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ทุกข์ยากขาดแคลนว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวปลาอาหารก็บ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่แหละติดกับเพื่อนน้องวันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเพิ่นล้าน
หลานจะบ่นั่น
โดย
เจ้าน่ะเป็นหยังเกาะเป็นละสาว
เป็นละเช้าคุณเอ๋ย
โอ้แม่น้องวันน่ะเป็นเอื้อยเจ้า
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่น
ตาเตื้อไรด่ะ
บ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะแต่เบิ่งนี่
พูดลุงเช้า
สบายดีเด้อน้องเด้อ บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้ ฮะ สบายดีละมันคือหุ่นดีแท้ กินข้าวอยู่บ่เจ้าฮะ ป้าจ้อยก็จ้อยคักจ้อยแน่
นี่ลูกชาย
ฮะ เป็นพยาธิยังอะน่ะ
เป็นพระอันนั้นมาคลังนิ้วมาคลัง
นิ่วมะขลัง โอ้ยนี่น้อยก็เป็นนิ่วมะขลังเลย กินน้ำบ่สะอาดไปจักนั่นเนาะ พี่น้องอายุจักปีแล้วนี่
13 ปีแล้ว
ขึ้นเฮือนไว้ละไปขึ้นเฮือนปุ๊ โอ้ยพี่น้องเอ้ย13 ปีตัวน้อยๆนึง น้องบิวลี่ยังตัวใหญ่กว่าอีก
ชักไม่ไข่เดี๋ยวมันเจ็บมันชัก
ไข่ละชักเลย
ไปชักคุณหมอไปโก้
ไปโก้ ไปโก้ 2 4 6 7กันไดแล้วทีค่ะกินี่เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าดิ เนี่ยมานั่งใกล้ๆกันเพื่อได้ลูกละ นั่งใกล้ๆกัน ป้าโต เฮือนซานบ้านส่งนี้เนาะ เป็นไงมานั่งลุ่มเพื่อได้ลูก แม่นบ่บ่นี่กะแม่นบ่นี่
นี่ ก็แบบนี้ พูดเลยลูกชายมันรักอาย
พี่น้องเลยผู้ นี่เฮือนซานเราดูฮะตะกล้อง อันนี้ไผใช่บ่แม่นอันนี้
บ่แม่
พี่น้องเลย ผู้อันนี้ลูกชาย
โดย
สบายดีหรือบ่ฮัม
สบายดีก่อน
หำเอ้ย หำก็บ่หำน้ำบาดนี่
รักอาย
ตายอายแล้ว โอ้ยเนาะตายแล้วอันนี้
อีกคุยลี่รักอายลี่มันนะ
ผู้ลี่อยู่ในป่าในดอนผู้ โอ้ยเฮือนซานเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละ อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะผู้พาไม่กระพากพาไม่นั่นก็กึ่งปึงอยู่ อันนี้ก็ประตูเฮือนแต่เบิ่งปิวเพื่ออยู่เนาะ
ตู้เฮือน
โอ้ย
ทุกอย่างเด้อ
โอ
อย่าหาอยาก
้
ไปทำงานจีนไม่เอา
ไปทำงานจีนบ่เอาเป็นหยังจะบ่เอาเอ้า
โด
นี่ไม่เนี่ย โอ้ยพี่น้องเนาะ อันเป็นอะไรก็เพิ่นว่าคนจีนจังบ่เอา
ไปจากเขาผู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
โดยเขาไม่เอา เขายันหมดงานเลย
แล้วบ่มีแนวเฮ็ดบัดนี้
โดย
อยู่กันจักคนอยู่เฮือนนี่
6 คน
ไอ้ล่ะหันหน้ามาสบายดีไหมดูสบายดีสบายดีงามๆเบิดทุกคนเด้อ
อันทุน สวัสดีกันสวัสดี
สบายดีด้วยนมมือ งามๆบาทหนึงพี่น้องเอ้ยยันเบิดงานแล้ว
โดย
อยู่กัน6 คนลูก
ลูกเช
4
โดย
เพราะใช่ผู้หนึ่งจ้ะ
ไปแหละ
ไปใช้
ดินแหละ ยันไปอาบน้ำเชพุ่น
ใหญ่บ่ผู้นั้นน่ะ
ยายหมดแล้วฉันนี่
เจ้าชื่อหยังผู้นี้
ຊື່ສຸກສະດາ
สุขสดา
โดย
ผู้ต่อมาเด้
ค่ะ
ลูกเจ้า
เนี่ยนางเพื่อง
นางเพื่อง
โดย
ผู้ไปนั่นได้ซั่นน่ะ
นางเฮือง
นางเฮือง <laughs> ชื่อของเลยเดียวเพิ่นอยู่พี่นะเพื่องเฮือง ผู้ชายน่ะ
เฒ่าละมี
ละมี
โดย
เจ้าน่ะชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อมอนตา
มอนตา
โดย
อายุจักปีล่ะ
34
34 ปีแล้วนี่ดีนะหูอายุมันยังแดงๆปาบๆในมือน่ะ อิหยังอันนั้น
ป
ปลากระป๋องไผ่น่ะ
ปลากระป๋องบาว
ปลากระป๋องเปล่า
โดย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
<laughs> โอ้ยพี่น้องนี่เนาะ เอาอีหล่าเป็นหยังกับพอนิ้วมักขลัง
โดย ข่อยเป็นกระเพาะเจ็บกระเพาะ
เจ้าก็เป็นกระเพาะ
โดยพ่นยา เอ็ดมันแบบ ยาอังกฤษนะ
กินน้ำไม่ลายไปจักจะเป็นกระเพาะ
ไม่ได้เอาอันนั้นคลาบนี่กินยา
นี่ก็จอย13 ปีก็จะจอยนึง
มันก็กินยากระเพาะเจ็บกระเพาะแน่เป็นแน่มาคลั่งแน่
นิ้วมาคลังเพิ่นเฮ็ดแล้วต้องไปปาดบ่เพิ่นว่า
โดย บ่มีเงินเด้ปาดนั่น
มันเป็นอะไรล่ะมันเจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บบ่ลูกอ๋อ
คือจิรีดครบ
คือจิรีดครบ
โดย
อ๋อคือมีจิ้งดีดครบนี่ว่าซั่นพี่น้องเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
บ่เช้าแล้ว
บ่
กินหักไม้เลย
กินหางไม้มันออกแล้ว
โดย
เห็นบ่นิ้ว
มันออกก็บ่รู้จักคือกันเลยออกมันเจ็บ
โอ้
เขาว่ายังบ่ฮู้ปาดมันยังน้อย
มันยังน้อยอยู่เป็นนิ้วยังน้อย
โดย
หากินหวานกินหยังก็สิเซาอยู่ดอกซั่นน่ะ
ได้เลย4 ปีมันเป็นนะ โอตลอดเลยเขาบอกนี่มาคลั่ง บ่จะปาดบ่มีเงินเห็นเลย ชูแต่เอ็ดแต่ให้ไป พัวก็ไปทางให้เลยเด้
ผัวเจ้าน่ะไปทางให้
โดย
ทางให้รับจ้างบ่หรือให้เจ้าของ
เจ้าของเอง
ไปปลูกหยังบัดนี้
ไม่ปลูกหยัง
บ่จักเลยเอ้าสร้างเว้าแท้
ครัวก็บ่มี
ฮะ
ครัวก็บ่มี
อันหยังก่อนนะบ่มีหัว
โดย
ตัดไม้เฮ็ดเอาเลยเหรอหัวก็ได้
เต็ดยังคาเวียก
เวียกหยัง
เวียกทางให้นั่นแหละ
อยู่ไสดินเจ้าของบ่หรือว่าดินไผ
ดินอีแม่
อยู่ผู้
โดย
โอ้พี่น้องไอ้ที่ชูมไปเบิ่งผู้มันใกล้ภูอะไรจะพูดอะไรแต่เบิ่ง พูด พี่น้องไอ้เนาะมันเป็นภูเป็นภูเขา อ๋อซิมไปซูมไปซูมมาเห็นคิงคอง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิมีดอกคิงคองสิปูน
<laughs>
เห็นอยู่บ่คิงคองแถวนี้ มีบ่ลิงมีบ่
ลิงมันไม่
บ่มี
โดย
มีก็บ่เรือแล้วค่อยว่าเนาะ
เออ
กินบ่เรากินบ่
บ่
<laughs> บ่กิน
อะขึ้นก็ไม่ได้อยู่นี่ หลับ
เสือมีบ่อยู่นี่
บ่ฮู้
ตะกี้มีบ่
เออแต่ก้าวได้เขาเอา
มีบ่
ได้
เคยเห็นอยู่บ่
ข้อยบ่ฮู้จักข้อย เห็นเขาปะท้าเว้า
เป็นข่าวบ่ทราบว่า
โดย
พวกเห็นพวกหยังได้มีบ่กวางพานมีบ่
บ่
หมูป่ามีบ่
บ่
เดี๋ยวนี้บ่มีหยังเลยเนาะ
โดย
มันดับไปเลย โดยพี่น้องโอ้ย มีแต่ไปหาหยังใส่สุลูกสุเต้ากินแต่ละมื้อแต่ละเว้น
ก็หาหน่อไม้นั่นแหล้วหาผักก็
หน่อไม้มีอยู่บ่ยามนี่ก็ได้
มีไม่ได้ได้หาผักหาหญ้าให้ลูกกินนั่นแหละก็ช้อน ได้ช้อนกินนะ
หน่อไม้ก็บ่มีแหละ
แม่น
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเฮ็ดหยังสบัดนี่ มีหยังสะขายเอาไปขายยามนี่
ขายหยังอยู่เฮือนซื่อๆ
บ่มีหยังเลยเนาะ
โดย
ยามหน่อไม้น่ะไปหาหน่อไม้บ่
เออขายหน่อไม้
เอาข้าวน้ำมันจะใช้สิลูกกินเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่
เออ เอ็ดปีนี้ได้10เป้าเขา
กุ้มอยู่บ่สิเป่า
บ่กุ้มเนาะ
บ่กุ้มซ้ำ
โดย
โอ้พี่น้องเนาะ หลังจากนั้นแล้วเอามาจะใช้กินบัดนี้นะ ไปหามาจะใช้ข้าวมันบ่กุ้ม
เขา ซื้อเอา ซื้อแล้วได้10เป้าก็ไปทำงานนะ ได้ละปีหนึ่งทำงาน
ไปทำงานเงินโฮมไว้ไปชื่อเอา
โดย โดย
โอ
ได้10 เป้า
้ ไป10ชอบ หมดเท่าไรนะ10ชอบ
หมดได้แล้วหาเป๋ากิน
ยังเหลือ5เป๋าบัดนี้
โดย
เป๋าเท่าไรเพิ่นขาย
เป๋า 350,000
อ๋อ 350,000ข้าวเปลือกได้พี่น้องเป๋ากระสอบละ 350,000ถ้าเป็นข้าวสารนี่บ่อยากว่า 600,000 700,000 กุ้งหมูหุงนี่ก็หมูหุงเจ้าบ่นี่
โดย
โลนกูสู้กระแทกอยู่เนาะคักอีหลีนี่ ดกก็ดีก็บ่มีไผกินมันเนาะ เจ้าของก็บ่ได้ตำกินบ่
บ่
ตำกินก็กระเพาะขึ้นเนาะ
โดย
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ตำกินก็กระเพาะขึ้นแล้วก็เว้นอีก พอเตียงก็มักอยู่ตำหุ่งแต่ว่ากินแล้วก็กระเพาะขึ้น บ่ไหวพี่น้องเอ้ย กินพาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินเที่ยงมื้อนี้
กิน ผักนั่นแหละ
กินผักโอ
โดย้
ผักนะผักอีหยังไปหาเด็ดเอาบ่
ผักถั่วผักกระจอกนะ
ผักหยัง
เดือจอกเลยผักกระจอก
ผักกันจอง
โดย
กินบ่ได้กินจ้ำแจ่วบ่ได้กิน
ตำแจ้ว
นั่งดีๆเลยลูกนั่งดีๆ
ว่ากัน
ตะกูตะกูตะกูเอาอ้อ ตะกูอ้อนี่คือนางงามๆบ่
โดย
เจ้าเข้าโรงเรียนน่ะนะ
โดย
เอามื้อนี้คือบ่เข้า
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยากเลยบ่าวเอ้ยโดย
เมื่อยย่าง
รถทิพย์ก็ไม่ได้นั่นเมื่อย
ก็ไปเข้าคุณม่วงบ่
โดย
บ่มีรถถีบรถหยังอันนั้นเนาะ
โดย
เอาบ่รถระเบ้าจะเอาให้ขี่ไปโรงเรียน
โดย
ฮะ
เอา
เอาบ่เอาแต่ เอาไปขับเอา <laughs> เอา
บ่เป็นครับ
บ่เป็นครับ
รถใหญ่เป็นยังขับ
เอา ให้ได้ชาระเบ้า <laughs> มีแต่รถคันเดียวนี่แล้วที่แบ่งให้
โดย
ขี่ไปโรงเรียน พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับบ่เป็นบ่ว่าบ่ระเบ้าจะให้เอากระเจนี่
บ่เป็นครับ
<laughs> ครับบ่เป็นบ่
โดย
แล้วกันแบบนี้
จักรถทิพย์ซื้อเป็นไฟเป็นขับรถใหญ่
รถจักรนี่ครับเป็น
เป็น
อยากได้บ่รถถีบ
โดย
คันเท่าไรรถถีบนะฮู้อยู่บ่
คันบ่ล้านห้าบ่
คันละล้านห้า
โดย
ประมาณ 3,000 นี่แหละพี่น้อง 3,000 ประมาณ 3,000 บาท 2,000 แก่ๆ
ขับตลอดเลยบ่ได้หมู่ไปเห็นไปเพรียวมันย่านหมู่ไปมันไปเพื่อ อุดรถถีบได้รถถีบใครนะ
อยากได้สีหยังรถถีบสมมุติว่า
ไอ้ที่ละ
สีบัว
สีบัวสีชมพูพี่น้องเนาะ สิเรียนเก่งอยู่บ่เรียนฮอดป.ใดแล้วอัน
ป.3
ป.3 แล้ว
โดย
ปึ้มมิกซอก็มีละบ่
บ่
บ่มีซ้ำน่าสนับสนุนอยู่แล้วพี่น้องเรื่องการทำการเรียนนี่ใครก็ช่วยอย่างอื่นอยู่
ชิ้นเชือกก็มันนุ่งก็มีไม่ได้เลย
บ่มีเลย
อืม
ผมมีเสื้อขาวส่งอันนั้นเลยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
บ่ทุกข์ลีเด้อบ่าวเอ้ยปัญหาเงินโดย
ทุกข์อีหลีรอ กระบาปเนาะโอ
โดย้
เจ้าได้เข้าได้ลูกล่ะ
ข้าวมันออกแล้วมันยาน
ย่าน
โดย
เข้าปยังชานี่นั่น
ห้องปนึง
ปหนึ่งเลย
โดย
มีรถถีบนี่สิไปอยู่บ่ซ่อนกันไปอยู่บ่นี่ ไปบ่ลูก มีรถถีบไปบ่กับเอ้ย สมมุติว่า
คันบ่เป็นเขียนก็อะให้
ยาน
หื
คันบ่เป็นเขียนก็ให้
บ่เป็นเขียนก็ให้
โดย
โดย
เขียนบ่เป็นละให้
โดย
โดย
เอ้าสั่งบ่แท้ไปเฮียนนะฉันสิว่าไปเฮียนเฮ้ย
ก็ยานแหละเด็กน้อยบ่รู้จัก
เจ้าน่ะได้แล้วบ่เขียนชื่อเจ้าของก็ได้แล้วบ่
ได้
เขียนชื่อระบ้าวนี่เป็นบ่เตียงทอง
เขียนว่าอะไรไอ้ตอก
ฮะ โอ้ยป.3นี่เขียนชื่อระบ้าวก็บ่เป็น แล้วกันบาดนี่ โดยพี่น้องไงเนาะ นะมีแต่ว่าน้องไปเอา ผ้าห่มมาให้เพิ่นในสัก3ผืน แล้วก็ สบายดีก่อนตะกล้องเฮาพี่น้องนี่เนาะ โดยแล้วก็ขนมแล้วก็นมนั่นแหละปลากระป๋องในหลังรถนะ
โดย
แล้วก็ มาให้เพิ่น เนาะ
10
อันใดก็
บ่ผัวเฒ่า
ผัวเจ้าได้
70
70 ปีเลย
โดย
คือเอาผัวเฒ่าแท้
<laughs> เพราะรักผู้จักผู้ชแนนนะบ่าว
สายนิ่งสายแน่น
โดย
ผัวเฒ่าแล้วยังไปเฮ็ดเวียกได้อยู่เนาะเราก็เนาะ
โดยโอ้ยไปธรรมชาติไปนั่นแล้วเมื่อกันมันพักเอ็ด ไปทางไผ่
เมีย30ปลายผัว70
โดย
คือโหดแท้สมองลูก
ผัวมาจะเห็นไปเลย
เป็นได้ไงถึงไปเจอกันแบบไรนั่น
ข้อยก็บ่รู้จักกัน เห็นวัฒนา
วาสนา
โดย
อยู่ในบ้านนี่บ่เราก็ได้
บ่บ้านพุ่นคุ้มข้างพุ่น พ่อก็ตายหมดแล้วแม่ก็ตายหมดแล้ว
อยู่คุ้มครัง
โดย
เอาอยู่คุกผู้
บ่แม่นอยู่พุ่น
เอา แล้วออกจากคุกแล้วมาเจอกันที่บ่
โดย
โอ้ย <laughs> สร้างว่าแท้ แล้วไปฮักไปมักกันตอนไหนคือเอากันเลยป่ะนี่
ข้อยก็บ่รู้จักคือกันวัฒนาแล้ว
ไปเจอกันแล้ว นั่นเลยเนาะ
เอาเลย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็ชุงชานเขาลูกคำพา
สงสารเพิ่น
โดย
โอ้ยกระบะกระเบาะเลย
พ่อแม่ก็บ่มีพ่อก็ตายหมด ลูกคำพา ได้แต่อายผู้เดียวอาย น้องก็ตาย
โดย
อยู่ช่องคนเข้าชื่อ
กรีตน เรื่องมาเป็นผัวซะ
เอา
<laughs> โอ้ยเห็นเนาะ คือใจดีแท้เจ้าฮะ
ข้อยก็บ่รู้จักคือกันนะใจ
เจ้าก็บ่ได้คิดบ่ได้หยังบ่ใช่ว่า
บ่
เอาผัวเฒ่า
โดย
หมู่สิเว้าบ่บ่ได้คิดหยังติ
บ่ หมู่เว้าก็น้ำตาจะออก
หมู่ว่าบ่เอาผัวเฒ่านะ
โดย
แต่ก็อดเอา
อดเอา
หมู่ก็เว้าใส่เจ้าอยู่บ่
โดย
เพิ่นเว้าใส่แบบใดนะเอ้ย
เว้ามาจะเอาผัวเฒ่าโอ้ยเฮาชะแนนเฮาแล้วอย่าเอ็ดไปเลย
โอ้ใส่เน้นเฮาเนาะ
โดย
ลูกเราเบิดบ่4คน
โดยลูกมัน
อ๋อเราก็เก่งอยู่เด้เฒ่าแล้วก็ได้ได้ลูกเขา4คนพุ่นน่ะ เอาลงโลกก็ได้มือเจ้าน่ะยันเมื่อยนบนบดนก็ได้
อืม บ่เมิน
มารยาทดีขนาดพี่น้องเนาะ แต่บัดนี้ก็มีแต่เล่าบ่ไปหาเงินหาทอง
คอยก็หาคือกัน ลูกนี่แน่ไปหา
เฮ็ดหยังนี่น้อยเฮ็ดหยัง
ทางไปทำงานทางป่า
ทางป่า เพิ่นจ้างฮะ
โดย โดย
โอเคเนาะ โอเคอันนี้มาม่าแล้วก็ขนม
ขอบใจ
พี่น้องแล้วก็ปลากระป๋องอันนี้แหละแดงๆปิ้งๆนี่
โดย
บ่เตียงทองคือเก่าแล้วก็ผ้าห่ม
โดย
โอเค
ขอบใจหลาย
โดยพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพรแต่ก่อนที่เฮาเอามาให้ก็ได้อยู่บ่ได้รับอยู่บ่ เฮาเอามาให้ก็อ๋อ
ได้
อันนี้เฮาให้ต่างหากเด้อนี่เด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ พี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใด
ข้อยก็บ่รู้จักคือกัน
โดย แต่ว่าครอบครัวนี่ก็ บ่ได้มีหยังเนาะให้หน้าแต่กล้าบ่มี
บ่ บ่
ได้ผัวคนเฒ่าอีกครับ
โดย
70 ปีลูกนี่ก็อันนี้ผู้ที่สอง
ที่ชะอันที่ปกเลยนี่
เอาผู้ใหญ่ๆได้ใช่ไหม
บ่ ที่กกเลยนี่13 ปี
เอาผู้ใหญ่ๆอันผู้ชายนะ
ที่ซอง
ที่ชองบ่น่ะ
ติดนี่
ป้าน้องผู้ใหญ่กูเอ้ย
มันจ้อยบ่าวเอ้ยมันคายตลอด
ไข่ตลอด
โดย ขากระเป๋าเป็นแนวคลักนั่นแหล้ว
เป็นนิ่วมาคลังหันหรือว่านิ่ว
โดย เขาให้ปาดเงินบ่มีอึดเงิน
ในไต ไปปาดเขาให้เพิ่นไปผ่าตัดแล้วบ่มีเงิน
โดย
เอ้าเฮ็ดได้สิพี่น้องในบ้านนี่ อีตนกระบะกระเบาะเด้เนาะ พี่น้องเอ้ยขาดสารอาหารนะเด้เบิ่งจอยแย่งอยู่เนาะ คน13 ปี จักโลจะ
บ่รู้
บ่ได้ไปติดบ่20
บ่รู้จัก
ปลายโลนึงไปจ้ะฮอดบ่30 โล เนาะจะจอยนึงระวังงูจะย่างไปกลางทุ่งให้ทุ่งนาแล้วลมพัดไปเด้
ตลอดเลยลมมาเอ็ดให้
จอยก็
<laughs> ทากับแม่ช่อยแม่เอ็ดให้
บ่ ลมปลิวไปบ่แห้งแล้ว น้องที่ใหญ่กว่าแล้วนี่จักปีน้อง
ได้เลย
อืม
8 ปี
อืม กระบะ
ผู้เอื้อยก็ไปก็10 ปีแล้ว
กระบะกระเบาะเด้พี่น้องเนาะ เอาละบ่าวสิเอาเงินให้เจ้าอัน ไปซื้อขนมเด้อแต่มื้อนี้บ่ซื้อก็อย่าก็มีเอามาให้เลย
ขอบใจ เด้อ
พี่น้องเอ้ย เอานี่ผู้เอ้ย ประมาณเท่าไหร่20 ปลายพันนี่แหละ
ขอบใจ
โดยไปซื้อเอาอยากหยังก็ซื้อกิน สิไปจะบ่โรงเรียนคิดว่าฉันบ่ได้ไปแล้ว
อยู่ไปบ่มี
คันหมู่ไปนำแล้วไป
มีหมู่ไป
โดย
มีรถจะสิไปบ่
โดย
โอ้กระบะกระเบาะเอ้ยพี่น้องเนาะ บ่มีรถ
โดย มีรถ
ย่างไปได้ย่านผู้เดียวเนาะ
ย่าน
โอ้ ผ่านป่าผ่านดอนไป
บ้านน่ะไกลเข้าไป ว่าไกลเข้าไป
พี่น้องเอ้ย ไปสิเฮ็ดได้ซั่นน่ะเนาะ เดี๋ยวอันน่ะ เฮาก็สิขอตัวไปก่อนได้อบัดนี้เด้อเอ้าอันนี้เอาไว้ให้เจ้า ซื้อแนวอยากแนวกินเด้อเอ้ยเด้อ
ขอบใจ
โดย พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้ากับผ้าห่มนี่ก็อันน่ะผ้าห่มนี่เป็นของพระอาจารย์เพิ่นทางฝั่งไทยฝากมาไว้ให้แบ่งกันเนาะ
โดย
ข้าวต้มขนมนี่ปลากระป๋องนี่เป็นของบ่เตียงเองกับเงินหั่น ฝากขอบมกขอบใจพระอาจารย์เพิ่นแน่อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเด้อนบมือให้ละนบมือเว้า นบมือแล้วอวยพรให้เพิ่นแน่
ขอบใจเด้อให้หังให้มีนะลูกเด้อให้ตลอดปลอดภัยให้เป็นเจ้านาย
นั่น
<laughs> บ่รู้จัก
อยู่ดีมีแฮงก็พอแหละ
ดีมีแฮงได้ให้ตลอดพรยืน
อายุมั่นขวัญยืนนี่แหละเว้าแนวมันดีๆหั้นแหล้ว
ให้หังให้มีนะลูกเด้อ
ดูพระอาจารย์
โดย
พระอาจารย์เพิ่นเป็นยาคูเด้อ
โดย
เพิ่นซื้อเครื่องมาฝากมาให้
โดย
ไปถ้าคอยไปเวียกต่อก่อนบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจหลาย
อยู่ดีมีแฮงเด้อสู้ๆเด้อเด้อ
โดย
สู้ๆเด้อลูกหลานเด้อเอ้ยระเบาถึงเลขก็ชื่อมาให้เรารถถีบ
โดย
อยากได้เฮงบ่
โดย
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยไปก่อนบัดนี้เดินทางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเอ้า พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อยู่ปุ๊บไปเบิ่งข้างหลังพี่น้อง
เอาดิบายนี่บ่
เออไม่มาไม่ค่อย
ไอ้ขอบใจลุง
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะ นี่แหละเฮือนเพิ่นก็อยู่นี่แหละใกล้ๆเฮือนน้องวันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกข์ยากเราอะเฮือนนี่ก็ หลังบ่ใหญ่บ่น้อยพออยู่ก็ว่าปลุกมาหลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ผัวคนเฒ่าตอนนี้ผัวอายุ70แล้วละ34นึง แล้วว่า ก็ชาวบ้านชาวเมืองก็ล้อเลียนอยู่ว่าเป็นหยังคือเอาผัวเฒ่าแต่ละก็ว่าเฮ็ดได้สายนิ่งสายแน่นแล้วว่า นะพี่น้องเนาะ ก็บ่ติพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ ก็ลำบากได้ผัวคนเฒ่าแล้วก็ยังได้ลูกหลายอีก แต่ถือว่าบ่หลายปานใด4คนนี่ก็ธรรมดาอยู่ เนาะ แต่ก็ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ก็ไปหารับจ้างเพิ่นก็มาซื้อเอาพี่น้องเอ้ย ลูกก็เป็นนิ่วมะขลังหรือว่านิ่วในไตนั่นแหละ หมอให้ผ่าตัดแต่ว่าบ่มีเงิน ลูกสิไปโรงเรียนก็บ่มีรถถีบ มันผ่านป่าผ่านดอนเด้ย่างไปผู้เดียวก็ยากหมู่เพิ่นมีรถเบิดจังซี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อีตนเนาะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนบ๊ายบายไป